เจ๊ มันยัง
อาเจเขย่าเจ
โหว่ากดแล้ว
คัน คันอยาก ลงอยากแท่งกับบอกเด้อ
บอกเออสิไปเขย่าให้
เออ เออ
เงินเบิดก่อนเลย
มีคนรอเขย่าอยู่เด้
คันเหลือเงินอันนี้70,000สิลงแต่แทง ว่าไปแทงจัก70,000ต่อทุน
เก่งหนึ่ง
เต็งต่ำ
สอง
ต้นสามเอียว
เดียว
เต็งต่ำต้นสามเอียว
ไหม
แม่นบ่ เออ
นั่งหัวหอน
หืม
หอน
เนาะมันเหนียวเหนียวมันเอาคือมันฝนสิมาน่ะ
พอแล้ว
เออ
เต็งสี่เต็งสี่
เต็งซี่มันบ่
ทำ
หกสี่ หกสูง หกสาม เอา
ฮะเจพัง <coughs> ยกเว้นตัวนี้เด้อผ่าปาก เต็งหกกักสามต่ำเลย
กักหกสอง
นี่บ่
นั่นละ
กาขามตำ
กักสามต่ำเอาไว้หันละ
อันนี้บ่
เออเอาเปิด
เปิดช่อง
ชม
ก็คือมัก644เลยวะ
เฮ้ย
นี่
นั่น หกเดียวกักหกสอง โอ้ยกักผิดซื่อๆตัวเนี่ย
ก็คือ จะได้หกสูงยังไงตัวไหนไหม ก็บอก
หกสองเท่าไหร่หกสอง
20,000
หกสูงกี่บาทวะเนี่ยหก
หก
อันนี้
สูง
สูงเท่าไหร่
3,000
5,000เอง
5,000
อันนี้ 3,000
อันนั้น 3,000อันนั้น 20,000โลเรื่อง
ซา ซา กินเมดเจ
กินไปเลยเจ้า
เพิ่นก็ได้หูหนวก
หนึ่งสองสาม
อยู่ซื่อๆกันได้เงินแล้ว
3,000นะหนึ่งสองสาม
จ้ะ
นั่งซื่อๆได้เงิน
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10 11 12 13 14 15ไปหกเอียวไป
เอ
เก้าหกสองนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10ไปหก
เอ
หกสูงเท่าไหร่หกสูงอ่ะ
ห้าใบ
ห้าใบ
ห้าใบได้15,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10 11 12 13 14 15ไปครบ
ครบ
ไปยาวเลย
จบ เอาเลย มีเหรอ หกเอียวหาเอียวนี่
โดนสิมาเทียหนึ่ง
ทำเอียวอยู่แล้ว
ลูกใหญ่หรือลูกหน่อยฮะ
ใหญ่บ่
เป็นไง
ลูกใหญ่เนาะ
อีกแล้ว
หกสามเอียวหรือหาสามเอียว
อดีตของใครนะ
ของข่อย
อ๋อ
ถึงตำหมื่นหนึ่งเอา ห่วย63กับ53กันได้เหรอ
มักสามหกสามสามสามเลย
53 63ไม่ผิด
เอาไหม
ห่วย63มัก6บ่มัก63แม่
มา
มักต่ำ3แม่
มักตำสามก็ลงตำสาม
มัก3เอียวนี่เลยล่ะ
ใส่ไปดิ
มักสามเอียวก็ตด
บอกวิเหว่าได้
63
กักสามเอียวตีบ่มีไผบอย
ตามไปเลย
ตามไปเลยเผื่อมันเป่าเอียว
เออเอา
คือว่ามัก
ชอบอะไรก็ใส่อันนั้น
เอาเปิด
เต็งหกคือบอลงหก
เบิ้ง
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมลงเต็งตำเอียวบ่ฮะแม่นบ่
แอน คอยบินมันตำสาม
โอเค
ขยับไป
เจียวบ่เนี่ย
บ่
บ่เอาสิ
สินั่งกินนอนกินเอา
นั่นบอกแล้ว
หกสามเต็มพะโล้มา สามสองเม็ดซ้ำบัตร
มาขอก็บอลงหก
บัดจะไปใส่หกอยู่
โอ้ย
แต่ย่านคนบ่อยาก
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
ไม่ได้เสียตังค์นะจ๊ะ
20,000
20,000เสีย50,000
เรียบร้อยเต็งสามโถสามถือเบิด ที่ของคอยบัง
สามเทือแถวด้วยน่ะ
สินับใจ อย่าบอกสดจะได้
10,000ได้20,000
6 7 8 9 10
โอเค
หกใบ
อันนี้6,000
30,000
30,000เหมือนกัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
10,000
2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบ
20,000 30,000
ครบยัง
เรียบร้อย
เอา
แล้วเจ้าเหรอบัด
เขย่าไหม
พยายามยังเจ้าต้องจ่ายเขา
หนึ่งสองสาม
ทั้งเบิดมัน ทั้งเบิด 20,000
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ20,000
ได้ 50,000 10,000 20,000
3 4 5 6 7 8 9 10 30,000 30,000พอละมั้ง
30,000 อีก20,000จ้ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
40,000 อีก 10,000
40,000 อีก 10,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็มพะโล้แล้วเนาะเจเนาะ
อืม
ลูกคู่อีกแล้ว
เออจังสิได้แม่เนาะเจเนาะ
ลูกคู่อีกเลยไหม
เออ เจเพิ่นเขย่าฝีมือดีเด้เนาะเจเนาะ
ดีตัวจะได้
เดี๋ยวก็จะได้
เราจะเสียติ จะสิว่าพอดี
ห่วยลูกคู่อีกด้วยนี่
665
หาเอียว หาเอียว
แต่ผมมีสองหรอกว่ะ เป็นรุ่นหนักๆมันเป็นหกเอียวหรือหาเอียวกักหกหา
หกห้าเอานี่
เดี๋ยว
เย้
จะมักสองก็เอียวอยู่เลยกักสองเอียวเดียว กักสองเอวตัวสองเอวเนี่ยอ่ะ <laughs> เอวได้
ก็นี่ก็อันนี้ก็อันนั้นเออนั่นแหละนั่นแหละ บ่เอา
เอา
หกสูงมาเนี่ย
แม่น5,000
5,000 6 5เท่าใด
3,000
3,000 หกสูง5,000 6 5 3,000
อืม
มันดูคอหกห้า
เอา
หกหกห้า
ของเอียว
หกห้าไม่ใช่ สองเอียวตัวเดียวเลยอ่ะไป จบ
สองเอียวเนาะ ถึงทำเลยปะ
ไป <laughs> หนักกว้างไป
สองเอียวเนาะ
เออ4,000บ่น่ะเห็นบ่อาจจะเป็น4,000นั่นน่ะ ไป
อ่ะเปิด
ไปจบ บ่รู้จักไผเป็นไผแล้วตอนนี้
นั่น
เอียว
น่
เรียบร้อย
<laughs> กัก
ห่วย
กักขึ้นหมดแล้ว
คอยเสียโทษทีว่ะ โอ้ตายออกมาสิเจ้ากักจากบ้านฮะสองเอียว
ขอบพระคุณครับ
สองเอียวมันอันแรก
จากหมื่นหนึ่งสอง
30,000
30,000
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10,000หนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยวจะเอาให้
เอาไปหมื่นเดียว
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ20,000
อันนี้ขึ้นไปหกห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
20,000
โอ้ ข่อยมาอ่ะนี่ตีหาเอียวเออ
อืมนี่ดิ
ข่อยก็ว่าอยู่
แล้วทุนไผทุนมันเลยนี่
ข่อยมาหาเอียว
ทุนคือมันน่ะนะ
เด้อ
มักเอียวไง
มาเดียวก็ได้เดียว
ไม่ติงไง
แต่บ่ได้เงิน
เป็นหาเอียวเขาก็ถือเนี่ยหาทองเอียวตำ
คือบ่ออก หาสี่เอียวซะมา
หกหาเอียวก็ได้
นี่อันตราย แดงสีอันตราย
ถึงสามเลยหกสี่บ่
เนี่ย3,000
63ตัวได้เท่าไหร่เจ๊
ก็สิไปนะ
เต็งสาม
โอ้ยมานี่เขาเปล่าไปเอาหมดก่อนที่แหละ
เนี่ยหกสี่ป่ะเนี่ย
อืม
มามามา หกสี่หกสี่
ถ้าอยากสามเจ้า 20,000เนาะสอง
มีสาม
สามมีอยู่แล้วล่ะสาม
เออหกสี่เอาขาดอยู่แล้ว
ขาดเลย
ตีสามไปเลย
เต็ง 30,000
ติงสามได้สองเม็ด
กักไปตัวตามสามเดี๋ยวเอาหกสามหรือหาสามดีวะ
หกสามมันบ่ขาด
เอาหาสามดีกว่าเออหา
เออ
เฮ้ยมันมีสามเต็งเลยสามเนี่ยเจ้าจงไม่หยังไปเปิด
สามดีกว่า เออนั่นแหละ
เนี่ยสามสองเม็ดผัว
เพื่อมีหาทำสามเด้
บ่มีสามบ่กินเขา
หาทำสองเลย
สามสาม
อันนี้หกสี่มาเนาะ
แมน
สามสามไรรุ่นอีกตัวหนึ่งมันจะมีสามอย่าง
หาสาม
ห้าสามอีเรียบร้อยข่อยมาที่เด็ดโดนแล้วเต็มเต็มเลยบัดเนี่ยข่อย
อิ๊วเสียเงินเลย
เดี๋ยวเท่าไหร่นะ ห้าสาม
ห้าใบ
เรียบร้อยเลยข่อย
30,000เนาะหาสามเอา
อืม
เรียบร้อยเลยข่อย
เรียบร้อยเลย
แต่กระจายเข้าไปกระจายเงินตัวก็ไหลอยู่นี่ดิ
เรียบร้อยบัดเนี่ยข่อย ข่อยเรียบร้อยเลยข่อย
คอยกระเสียคือกัน
ไปเต็งสามแล้ว
20,000
หาสาม
เขาบอกให้เตียงสามเจ้าเลยก็กักเจ้าไปกัก
กักตัวเพื่อไม่มีหา
30,000
30,000
อีดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่ะเจ้าเอาไปสักก่อน 30,000
30,000
เจ็ดแปดเก้าสิบ
40,000
หนึ่งสองสามสี่
40,000
เจ้า 30,000ได้เท่าไหร่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
30,000ยัง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
30,000มันได้
45,000
สิบ
45,000แม่น
เดี๋ยวบางหัน40,000นะเนาะ
40,000แล้ว
อันนี้เท่าไหร่แล้วเจ๊เนี่ยเป็น60,000
อืม
60,000
60,000
60,000ซ่อมอีกเท่าไหร่วะ
สองอีก
15,000
ซ่อมอีก 15,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ไปครบ
15,000 เหลือเต็งสาม
ซาแล้ว
เต็งสามข่อย
20,000
10,000
มีก็10,000
เฮ้ยข่อยเอามาจากไสข่อยมาจากหกมาเต็งข่อยได้20,000เป็น40,000ข่อยได้40,000
เก้าสิบอ่ะอันนี้10,000
10,000
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
อะไรเด้อให้พระเอกเลย
20,000อีก20,000
พระเอกเลยเออเจ๊ใครเอาลูกคู่ดีดีป่ะ
ครบ
จบไป
โอ้เจมันเขย่าดีขนาดเลย
ให้เอาดีขนาด
เป้งเล้ง
แตงแรงนอง
ที่สามมั้เนี่ยที่สามตัวนี้นี่มันเป็นแบบอย่างวะ
เสียงหก
6 4เอี่ยวหรือ6 3เอี่ยวเนี่ย
6 4
เป็น6 5เอี่ยวหรือ6 2เอี่ยววะ6 5 6เอี่ยว5เอี่ยวอ่ะ6 5เอี่ยว6 5เอี่ยวแล้วก็ใส่
หาเยี่ยว ไปอยู่หกสูง
6 5เอี่ยว4 5 6
เสียหกก็มาอยู่หกสูง
4ใบไป
เออ
ชมร้อนหมดแล้ว
เปิด เอาวะคนสวย
มาเอามีหกคือกัน
ว้าว เปิดในช่าง
ร้อนหมดแล้ว6
6
สาม
3
3 4
นั่นเลยถูกหมดเลย
4
บ่เสีย
6 4 3
เรียบร้อย <laughs> 6 3เท่าไหร่
10,000แล้วก็ต้น3,000
เป็น3,000 10,000
อืม
อ่ะไปเต็งหกเอ้ย6 3เนาะครับ6 3
อืม
เจ้าเอาจากไสมา
ไม่ได้เอาจากใส่ลงเอง ตด
อ่ะตัวเต็งนี่
63กะกัก63
ว่าตัวเต็งนี่ห้องข่อยนี่เนาะ
แม่นของข่อยแค่ซ้ำนี่กักแล้วก็ตดซ้ำนี่
แปดใบ
4 5 6เจ้าเท่าไหร่
ที่ไป
สี่ใบ 1 2 3 4 5 6
ไปทำไมล่ะขาดทุน
7 8เอาไป
ขาดทุนขาดทุน
มันเก่าใบเดียวนะเจ๊
จะไว้บ่
ขาดทุนขาดทุน
ครบ
ลงขาดทุนกัน
ห้าใบนะ
ห้าใบอันนี้ของเจ้าสามอันนี้10,000เนาะ อ่ะ63ไปเลย โอเคโอ้เจเพิ่นเขย่าสุดยอดเลยว่ะ
ดูสิมันไปเตะอะไร
เสียงเนี่ยมีสามตัว
สามเดียว <laughs> ก็เสียว63กันเลย
เสียวมันบ่
เต็งสามแล้ว
เต็งสามสี่สองเต็งสาม
เต็งสามอยู่แล้วเต็งอะไร สามเอียวบ่วะ
หาสามเลย
เดี๋ยวมาก่อน
อันตรายว่ะหาสาม มาดี โดนให้หาสามตอนนั้น เราต้องตดไว้ก่อน
แม่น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  กักไปตัว ฮะ
เฮ้ย
ที่สองมาเนี่ย
สี่สองอีกแล้ว
มาใส่หาสามเลยนี่
มา
<laughs> เต็งสาม
เต็งสามสี่สองมาดิมาดิมาดิ สามตำกัน
ตัวเต็ง
จัดไป
เต็งสามใบนะตัวสามใบเลยไปชม
อันอะไรเจ๊
อันโมเจ๊
หาสองมานี่เอามาอยู่ต่ำสามกี่ใบ
หาสองไป อ่ะ
กี่ใบสองใบ
สองใบ
200เปิด
เจ๊ว่าบ่
เจ๊เอาบ่เปิดเฉลยสาม
พี่พี่
สาม
จริงๆด้วย
กินกินกิน
กิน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 เจ๊กินไป
กินกิน
คอยถึงเต็ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มาเต็งสาม
20,000
20,000 20,000อีก20,000จ้ะ กัก42ไม่มีนะจ๊ะ
ของเพกเท่าไหร่
ได้40,000
อ่ะ
40,000เลยบ่
ครบ
ครบแล้วบ่
คอยลง
63มาดีเนาะ
63บ่ได้ลงคอยลง53
บ่
ยาวเจ๊
สวย
ไม่จับ
เออ มาเสียแล้วนี่สองเยียวอ่ะ <laughs> สองเยียว
ตอนนั้น5ที่ลง64ออก642
หกที่สองเหรอ น่าจะแม่นดิ ขึ้นหกถึงสองคือบ่
6 6 2แล้ว4 4อยู่ว่าซั่น6ย่อมาอยู่ 64
สองเอียวหกสองเอียว
หกเยียวอยู่หกสี่บ่นี่
ตัวต้นคือกันเอามาต้น64เลย นี่
62เอาบ่นี่
เอามาอยู่63 643ตัวเดิม โอโจด้วย
แต่ก็เล่นมักตัวนี้ป่ะ
มักตัวใด
43เอียว
เอารถ
อ่ะ
ไป
หกใบเอาเล่น43เอียว4เอียวนี่หกใบห้าห้า 43เอียว หกใบ
หกสูงนั่นน่ะ
ห้าใบ
เอา
สี่สามเอาบ่
บอ
อันตรายเห็นป่ะ
6 4 3อันตราย
สี่สามเอี่ยวบ่เอาบ่
เปิดชม
สองห้าเอี่ยว
ห้าเสีย
โอ้ยมักสองเอี่ยวที่แรกก็ดีเลย
ทำไมไม่มีสี่
เกียง
ไม่ใช่สี่สามเอี่ยวแหมมักสองเอี่ยวแหมที่แรก
ทำไมไม่มีสี่
หกหาเอียว
คอยเสียหกเอียวคอยเสียกักหกเอียวพัด 10,000 10,000เจ้าต้นเอียงแน่ก็อันตัวต้นนี่
แม่ 10,000 หกเอียวกับสองเอียว
โมเมนตัวต้นของไอ้
บ่ไม่บ่ถือบ่ถือ
ทางผมบ่ถึงเนาะ
มามี
บ่ถือ
สี่เอียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะกักคืน สำหรับตัว
แม่น
โอ้ยบ่น่าหนีเลยเนาะ
มักสองเอี่ยวที่แรก
ไฮโล มีแต่ต่ำ
ไม่ได้ว่ามันสี่อยู่บ่แม่น เสียดายเสียดาย
เอาวะนี่
สามอีกแล้วหกสามเลย หกสามนี่ เอามาเต็งสามกันเลย ไม่ได้ปะเพื่อออกหาสามอันตราย
แล้วคุณจะเสียใจ
ฮะจะสิไกลอีกเดียว เต็งสาม
นั่นละ
เต็งหกนี่เอา
เอา
เออได้เอามาแล้วเอามาอดถึงสามมันสามมีอยู่แล้วสาม
เออ หกเต็งหกนี่เพื่อออกหกหกสาม
แม่หกเอาบ่
อ่า
หา
เจ็ด
หาสองมา
ใบ ไปหกสามเนี่ยเอา
หาสองมาอยู่ต่ำสาม จากใบ
สาม สามใบ
เอามาถึงสามเลยหก
เนี่ย
อืม
เอาไป
มั่นใจอีหลี
มั่นใจ
บ้านต้องมีสาม
ไป
ไป
หกสามสามไงเนาะ
หกสามเอียวไปเลย
ฮะ
ว้าวเก๋
หกสามเอียวไปเลยสามสองเมตรเรียบร้อยดี
สามสองเมตร
มาดีใจแต่สาม
มาสิให้มาหกสามเอียวบ่มาเนาะ
เฮ้ยเอาใส่สาม
นี่บ่ก็บอกแล้วแล้วคุณจะเสียใจ
บอกแล้วแล้วก็จะเสียใจ32 เมตร
สามสองเมตรเลย
10,000
อ่า
กักก็ดีแล้วหกสามกิน
60,000จ้ะเจ๊คนสวย
20,000
อันนี้ 10,000 ครับ
ที่น่ารัก
ของเจ้าเลย
ของผม10,000
ทั้งหมด60,000ละ
30,000
เออ อันนี้
30,000 ได้60,000
40,000เนาะ
อันนั้น20,000นี่ 40,000
20,000 20,000 20,000
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
ถอยกันก็ได้20,000 หน่อยๆ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เงินหน่อยๆ เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เก้าสิบ
เออถอยกันนิดหน่อยๆพอแล้วอันนั้นให้พี่เอกไป
เจ้าได้ 40,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสามเจ็ด21
แมน
61,000 บาท โอ้ย
โอ้ย
เมื่อยน้ำสาม
ใครเอาตัวใดก็ได้จะสามอ่ะ
ใครตัวเบาๆสาม
อืม
10,000
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
20,000
สามสี่ห้าหกเจ็ด สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
30,000 40,000
จักหมื่นรวมหมด
อีก20,000
หนึ่งสองสองสาม สาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ ครบ
โอ้ยเจ็บแอวเท่าวะ บ่พอเมื่อแล้วบ่เจ็บแอวเป็น
ตามอีกแล้ว
แม่นอีหลี
บ่มีดอก
บ่มีสี่เอา
เออ4 5 6คักๆเลย
ตัวตัว ตัว
เออข่อยลงข่อยก็ลง6 4 3บ่มีดอกบ่มีสาม
เออ เขาดิ รถตัวไงเขาจะขยับเขา เฮ้ย เอาบ่เอานี่
เอา
เอาหรือว่าเอาหาสองเอียวน่ะ
ไปเปิดเลยหาสองเดียว
ตัวห้าเอียว
โอ้ยมีเดียวมีสองแค่ตอนนี้ มีเต็งตามเลยนี่
แม่นอยู่ดอก
อืม
คันหาว่าคันหามาบ่หลายมันสิออกต่ำเลย
ตำเอียว
แต่อันนี้บ่ได้บ่น่าสิได้ญาติกันนะมาเบิ่งทรงแล้ว ยืด4 2เนี่ยอยู่เอียวเดียว
ตำเอียวตำสอง รถสองเอียวสี่ใบไปตำมือหนึ่งหมดเอาไปนี่บ่
อืม
หาสี่
เอาบ่น่ะ
บ่เอาเอาเลยเเอาเลย
หาต่ำ
ฮะไอ้ที่เด็
สามใบเด้อ
อืม
จอมตำ
จ่อม
เอา ไป
ตกน้ำไป
ลง
เบิ่ง
เนี่ย
อีหาสามสองมาหาเต้า
มึงตีมาอีกสามสาม
หาเอียวคืนทุน
ถึงเวิร์ด
ถืออยู่ใส่ ถือตรงไหน
ตำมือ
หา
แน่
หนึ่ง
สองหาสอง
ห้าสองสามใบ
อ่ะสองสามใบเอาไป
เจ๊จะจัดเจ๊
ไปกินขนม
หาใบหาใบ
ห้าใบ
เออ
หนึ่งสอง
มือหนึ่งมือหนึ่ง
สามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ้เพิ่นเงินหลายเด้
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เพิ่นว่าไปกินขนมเพิ่นว่า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 15
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อะไรให้
หนึ่งสอง
แปดเก้า
เพกไปเลย
สามสี่ห้าหก
นี่
อันนี้ซ้อมเด้อซ้อมเต็งต่ำอยากมาเมินมากลางหาสี่ซ้อมเต็งต่ำเมิน
เจ็ด แปด เก้า
เดี๋ยวเต็งตำมองผู้ใดฮะ
ของเพื่อน
อ่ะอันนี้
โอเครู้เรื่อง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยได้10,000
นั่นเดีอันนั้นเดี
อันนี้
นั่นนะ
อันนี้อิหยังนี่
เดี๋ยวเขาจ่าย
เต็ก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 เต็ง
อ๋อเออเอาเจ้าไป
เออโอเครู้เรื่องจบครบ
ข่อยได้แค่หมื่นเดียวโอเค